ในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมายังอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าทึ่งที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีครับ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์ เก็บรวบรวมเทวรูปทั้งเทพและเซียนของประเทศจีนครับ มากที่สุดในประเทศไทยครับ และยังเป็นสถานที่ที่มีของหาชมได้ยาก หาชมได้แค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ และที่นี่ก็คือวิหารเซียน หรือว่าอเนกกุศลศาลาจังหวัดชลบุรีครับ ภายในวิหารเซียนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถมากราบขอพรจากเทพเจ้าและเหล่าเซียน ซึ่งดลบันดาลให้สำฤทธิ์ผลในเรื่องต่างๆได้ ภายในที่นี่ที่เดียวครับ เพราะเป็นสถานที่เก็บรูปปั้นเหล่าเซียนเอาไว้มากที่สุดในประเทศไทยกว่า เจ็ดร้อย องค์ครับ
ในห้องโถงข้างล่างนี้เนี่ยทวยเทพทั้งหมดทั้งพุทธเต่าแล้วก็ขงจื้อ
ครับ
มาจากเมืองจีนทั้งหมด
โอ้
แต่ตรงจุดนี้จะมีงานไทยอยู่องค์หนึ่งก็คือองค์พญาครุฑคะเคสวนคะเคสวนก็คือองค์เจ้าแห่งนก
เจ้าแห่งนกเลยพญาครุฑที่สวยงามองค์นี้นะฮะไม่ใช่งานปูนปั้นถูกต้องไหมฮะเป็นงานอะไรครับสำหรับองค์นี้
ค่ะ ค่ะ เป็นงานไม้สักทองค่ะ
ไม้สักทองเหรอครับเนี่ย
ไม้สักทองแล้วก็อธิษฐานกราบไหว้ขอพรท่านได้เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน
อ๋อจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานอ๋อพญาครุฑท่านแสดงถึงเรื่องของบารมีอำนาจใช่ไหมครับผม
นะคะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ องค์พระศรีอริยเมตไตร
ครับผม
นะคะคนส่วนมากจะคิดว่าเป็นพระสังฆจาย
พระสังกัจจาย ผมเองก็เคยเข้าใจผิดนะ
แต่
<laughs> ยอมรับตรงๆเลย
ถ้าไปวัดจีนทุกวัดเนี่ยที่เราเข้าไปถึงเราจะพบท่านเนี่ยนะคะเราจะเห็นรูปลักษณ์ท่านเนี่ยท่านเป็นพระที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ในยุคของท่านก็จะทุกคนมีศีลธรรมทุกอย่างความสุขความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเพียบพร้อมหมด
ขอได้หมดเลย
ใช่ค่ะก็ขอทุกอย่างว่าขอบารมีท่านเราต้องการอะไรก็ขอพรท่าน พระพุทธเจ้าสามพระองค์ของจีนองค์ท่านเยซูก็คือองค์เดียวกันคือพระไภสัชยไวฑูรยประภาครุเจ้าคือพระพุทธเจ้าทางด้านรักษาโรคคือถ้าใครไม่สบายหรือว่าเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็มาอธิษฐานขอพรท่าน
สำหรับใครที่อยากจะขอพรในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ต้ององค์นี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะขอพรในเรื่องของโชคลาภต้องมาที่องค์นี้เลยครับเตี๋ยกงเม้งที่หลายคนรู้จักในนามของไฉซิงเอี๊ยะ
ชัยสิงเอียะค่ะท่านชัยสิงเอียะเนี่ยจะมีสองปางนะคะคือปางบูกับปางบุญ
มีปางใช่ไหมฮะ อ๋อ
ค่ะคือถ้าท่านเหยียบเสือหรือประทับเสือก็คือปางบู
อ๋อเหยียบเสือทำท่าเหมือนจะต่อสู้อย่างนี้คือปางบู
ค่ะถ้าเอ่อเรียบๆง่ายๆหรือนั่งหรือยืนโดยที่ไม่ได้มีอยู่กับ
ครับครับ
อะไรเงี้ยก็จะเป็นปางบุญถ้าบูก็
บูคือออกรบ
<laughs> ใช่
ลุยบูไปสู้
ใช่ใช่
บุญคือใช้สติปัญญา
ใช้สติปัญญาค่ะ
ใช้สมองนั่นเอง
ค่ะ องค์ที่เห็นตรงนี้ก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรนะคะปางพันกรเนี่ยก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมที่สำหรับปราบมารองค์นี้องค์ยืนเนี่ยราชวงศ์ถังนะคะปางประธานพรก็คือประทาน
ครับ ปางประทานพรเป็นปางที่เราจะเห็นเยอะสุดนะฮะเหมือนกับว่ากำลังแบบรินน้ำกรวดน้ำลงไป
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ หลังน้ำ ใช่ค่ะ
นี่คือพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาว
ค่ะ
สวยงามมากฮะ
ไปกวนอิมหรือแปะเง็กกวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวลูกศิษย์ท่านอาจารย์ที่เมืองจีนได้มอบให้กับท่านอาจารย์
ส่วนใหญ่แล้วคนที่มันจะมากราบไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมจะมากราบไหว้ขอพรในเรื่องของอะไรครับ
คือความเมตตาที่พระองค์ท่านจะให้อ่ะ แล้วแต่เราอธิษฐานขอพรท่านพระแม่กวนอิมเนี่ยท่านจะโปรดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในสิ่งที่ดีสิ่งที่ท่านช่วยได้อย่างด้านในนี้จะมีองค์อุ้มเด็กก็คือปางประธานบุตร
ผมก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าเจ้าแม่กวนอิมให้พรในเรื่องของการให้บุตรให้ลูกด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเทพเจ้ากวนอูนั่นเอง
ค่ะ
นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
วาระนี้ท่านคือท่านเง็กเสียงฮ่องเต้นะคะ
ครับ คนส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้ขอพรกับเทพเจ้ากวนอูมักจะมาขอในเรื่องของอะไรฮะ
หนึ่งความซื่อสัตย์ก่อนนะคะที่จะมาแล้วก็อำนาจ
ครับ ครับ
ตำแหน่ง
ครับ
ก็ได้ตรงจุดนี้ท่านกวนอูเนี่ยนะคะท่านจะมีหลายปางถ้าเป็นทรงทรงม้าเนี่ยเหมือนกำลังออกศึกฟันฝ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะธุรกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือต้องใช้ความมานะความบุกบั่น
อ่ะ ฟันฝ่าอุปสรรค อื
ที่จะฝ่าฟันทุกอย่างไปให้ได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญที่สุดเพราะถ้าเราซื่อสัตย์ต่อกันแล้วเนี่ยการค้ามันจะต่อเนื่องกันได้
ม ครับ แล้วก็จะไปกันยาวๆเลย
ใช่ค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะคะที่มีความสำคัญโคชเอียะนะคะเป็นเทพทางด้านการศึกษา
อ่า
ส่วนมากเนี่ยนะคะคือช่วงตรุษจีนเนี่ย
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะพาลูกหลานมากราบขอพรทางด้านการศึกษาจากองค์ท่านท่านจะถือผู้กันค่ะปิกคือผู้กัน
ครับผม
ค่ะก็คือเทพทางด้านการศึกษาเทพของจีนแต่ละองค์ท่านเนี่ยเราจะดูได้ว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหนเนี่ยคือท่านจะมีใช่ค่ะ
เป็นเทพแห่งอะไร ดูว่าท่านถืออะไรไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ